สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันเสาร์นะครับที่สามนะครับเดือนกันยายนแล้วนะฮะซึ่งวันนี้ไม่มีฤกษ์งามยามดีนะครับทำอะไรก็ระมัดระวังนะฮะในเรื่องต่างๆแต่ละช่วงเวลากันด้วยนะครับบางคนอาจจะทำอะไรที่สำคัญสำคัญก็เตรียมความพร้อมเป็นพิเศษสักหน่อยละกันนะครับแล้วก็เรื่องของคลิปนะครับนี่มีอยู่สี่ราศีนะฮะที่จะบอกว่าเป็นคนที่มีไหวพริบในเรื่องของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งนะครับแล้วก็คำว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ยนะครับมันก็หมายถึงสมมุติว่าคุณมีเหตุการณ์อะไรแบบที่เป็นปัญหาปุบปับฉับพลันนะครับแล้วมันต้องแก้ปัญหาด่วนเลยนะฮะ สี่ราศีเนี่ยเขาจะเด่นเป็นเป็นพิเศษนะครับในการที่จะแก้ปัญหานะฮะจากร้ายกลายเป็นดีจากเสียเปรียบมาได้เปรียบนี่หรือว่าจากการที่เราเอาตัวรอดได้เก่งก็ได้นะครับคือเรียกว่าไล่ไม่จนนะฮะจนทำให้พรรคพวกเพื่อนฝูงคนรอบข้าง จะมาขอความช่วยเหลือตลอดถ้าสมมติมีปัญหาเรื่องอะไรสำคัญสำคัญนะฮะหรือบางทีอาจจะเป็นปัญหาแบบด่วนปุบปับฉับพลันช่วยเรื่องนี้หน่อยสินะครับเนี่ยตอนนี้กำลังเดือดร้อนนะครับเรื่องต่างๆนานาช่วงนี้โอ้โหเยอะแยะนะครับเขาก็จะใช้สี่ราศีนี้เป็นพิเศษครับลองไปดูนะฮะว่ามีราศีใดบ้างนะฮะโอเคนะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องของ เลขมงคลนะครับใครที่จะใช้เลขมงคลนะครับในช่วงนี้ครับมีดังนี้ครับเลขแรกนะฮะที่ใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ดีนะครับคือเลขหนึ่งนะฮะเลขต่อมาคือเลขสามนะฮะเลขต่อมาที่ใช้ได้และใช้ได้ดีคือเลขหกนะครับแล้วก็เลขสุดท้ายคือเลขเก้าครับแล้วก็เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกครับหรือว่าเลี่ยงๆครับในช่วงวันนี้คือเลขสี่นะฮะสีที่ถูกโฉลกนะครับในช่วงวันนี้สีแรกเลยนะครับคือสีแดงนะฮะให้ใช้สีแดงเลยนะสีต่อมาครับคือสีน้ำเงินนะฮะสีต่อมาครับคือสีชมพูนะฮะและสีสุดท้ายนะครับคือสีน้ำตาลนะฮะส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆหรือว่าไม่ใช้คือสีเขียวสดนะครับเขียวสดๆนะฮะเขียวเข้มๆไม่เป็นไรนะครับเขียวสดๆก็พวกเขียวใบตองอ่อนๆหรือว่าถ้าเขียวเข้มๆที่ไม่เป็นไรก็คือพวกสี ร้านกาแฟอเมซอนกันเลยนะฮะนี่ผมก็นึกถึงแต่สีเข้มเขียวแบบนั้นนะครับสมัยก่อนเขาเรียกเขียวอเมซอนนะฮะ โอเคนะฮะก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็นะครับในช่วงนี้เออวันก่อนดูข่าวนะฮะเขาบอกว่าจะเอาหนังนะฮะซีรีส์ไซอิ๋วนะฮะกลับมาอีกครั้งหนึ่งจริงๆเนี่ยแล้วผมก็เห็น นักแสดงนะครับแต่ละท่านเออเนี่ยต้องซีรีส์ต้องนักแสดงชุดนี้แหละนะฮะที่ ที่สนุกสุดนะครับในความรู้สึกผมนะฮะเพราะว่าก็ดูมาหลาย หลายหลายเวอร์ชันนะฮะผมว่าเออมันลงตัวที่สุดนะกลมกล่อมที่สุดนะฮะคล้ายๆกับเวลาที่เราดูเปากระเป๋าบุญจิ้นนะฮะก็จะมีนักแสดงชุดหนึ่งนะชุดแรกๆเลยใครที่ดูจะรู้ถูกไหมฮะว่าจันเจ้าต้องเป็นเหอเจียจิ้งอ่าแล้วก็ท่านเปาก็ต้องเป็นคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยนะครับประมาณนี้นะฮะเนี่ยเพราะฉะนั้นไซอิ๋วนะฮะก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวจะดูสักหน่อยนะครับจริงๆไซอิ๋วก็คือเรื่องราวของพระถังซัมจั๋งนะฮะ เรื่องราวพระถังซัมจั๋งนี่มีเรื่องจริงนะบางคนก็เอ๊ะกำกึ่งว่าจริงหรือไม่จริงก็เป็นเรื่องจริงนะฮะมีตัวตนจริงนะฮะท่านบวชตั้งแต่สมัยตอนอายุสิบสามนะครับบวชแล้วก็ได้เดินทางไป อินเดียนะครับถ้าในละครก็จะบอกว่าไปชมพูทวีปนะฮะก็ไปอินเดียแหละนะฮะก็ไปอินเดียสมัยพศนะครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะฮะพศนะเออหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์นะฮะเนี่ยแหละนี่ก็เรียกว่าไปนะครับประมาณแล้วกลับมานะครับปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะครับก็ไปประมาณสัก สิบแปด สิบเก้า ปีนะอ่านะฮะไปอยู่ที่อินเดียนะครับทั้งไปและกลับนะฮะ พอกลับมาก็ได้มาสังคายนานะครับมาอยู่ในสมัย พระเจ้าถังไท่จงนะครับถ้าใครที่ได้ติดตามประวัติศาสตร์จะรู้ว่าเออได้ขนทั้งพระไตรปิฎกนะครับทั้งมหายานแล้วก็เถรวาทนะครับมาหลายร้อยชุดเลยนะครับเนี่ยก็เอามาสังคายนาแล้วก็เขียนเรื่องราวในการเดินทางเยอะแยะนะฮะก็เลยกลายเป็นเรื่องของละครนะครับเรื่องของ ทั้งสัวเจ๋งทั้งตือโป้ยก่ายทั้ง หงอคงนะฮะเฮ่งเจียแล้วแต่ว่าใครจะเรียกนะครับ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสามตัวละครนี้นะครับเขาบอกมันหมายถึงจิตใจคนนะฮะ เฮ่งเจียหรือหงอคงนะฮะมันหมายถึงอารมณ์ที่แบบ อารมณ์ใจเร็วด่วนได้อารมณ์ร้อนอารมณ์เหมือนกับลิงนะฮะเพราะฉะนั้นเขาบอกเวลาเดินทางนะครับจริงๆก็เดินทางแค่รูปเดียวนะฮะอารมณ์ของความเป็นโลดโผนนะครับแล้วก็อารมณ์ร้อนแบบลิงนะฮะมันก็เกิดขึ้นเขาก็เลยแปลงออกมาเป็นตัวละครหนึ่งตัวนะฮะแล้วอารมณ์ความขี้เกียจเบื่อเซ็งมันท้อมันล้านะฮะก็คล้ายๆอารมณ์แบบอยากจะพักและไม่ค่อยอยากจะไปอยู่ที่ไหนไปอยู่ในเมืองบางเมืองก็รู้สึกมีความสุขนะฮะก็อยากจะพักแล้วก็อยู่ที่นี่เลยนะครับอารมณ์ก็ว่าอารมณ์เหมือนตือโป้ยไก่นะฮะอารมณ์เหมือนหมูนะฮะอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือแล้วก็บางเวลาก็มีซัวเจ๋งนะครับก็จะดูมึนๆหน่อยนะครับบางเวลาก็รู้สึกว่าไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างเลยแล้วก็รู้สึกว่าแบบเหมือนกับ มีความขยันอย่างเดียวนะฮะหรือว่ามีความอดทนอย่างเดียวนะครับแต่ว่าก็กลัวว่าหลายๆอย่างที่เดินทางไปเราไม่รู้ว่าวัฒนธรรมแต่ละแห่งเป็นยังไงเลยก็นิสัยเหมือนซัวเจ๋งเพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วนะครับตัวละครมาจากนิสัยของ ระหว่างเดินทางนะครับของพระถังซัมจั๋งนี่แหละนะฮะเนี่ยเล่าให้ฟังเฉยๆนะฮะโอเคนะวันก่อนถามถึงเรื่องของข้าวแกงนะฮะเออใครได้จำได้นะครับก็จริงๆแต่ละท่านก็เขียนมาเยอะนะฮะผมจดไว้เลยนะฮะผมจดไว้ memory หมดเขาเรียกว่า memory หมดแล้วนะฮะว่าแต่ละแห่งแต่ละที่แต่ละจังหวัดนะครับที่ไหนบ้างนะครับเดี๋ยวพอผ่านผมก็จะแวะนะครับช่วงที่ผ่านมาแวะหลายที่แล้วนะฮะทั้งหลายๆแห่งนะฮะเออพอนึกถึงนะครับมีที่หนึ่งที่เพื่อนๆเขียนบอกว่าข้าวแกงแม่ล้วนนะครับแล้วก็ที่เพชรบุรีนะฮะ ก็ก็เคยไปทานนะฮะทานบ่อยด้วยเวลาผมทานข้าวแกงเนี่ย จะไม่ค่อยเบื่อชาวบ้านก็อย่างหนึ่งนะฮะผมก็จะทานแบบสมมติว่ามีหลายจานหลายถาดหลายหม้อนะฮะผมก็อยากให้เขาเอาอย่างละช้อนช้อนช้อนนะฮะผมอยากกินหกอย่างนะฮะแล้วก็เป็นข้าวราดอ่าเพราะฉะนั้นก็ขออย่างละช้อนแล้วก็คิดเงินตามสะดวกไปเลยครับจะคิดเต็มหกอย่างก็ได้ไม่เป็นไรครับแต่ว่าไม่ต้องออกมาแบบเป็นหกจานเพราะว่ากลัวเหลือเสียดายของนะฮะก็จะกินแบบนี้นะครับไม่รู้เพื่อนๆกินเป็นหรือแบบนี้หรือเปล่านะฮะคืออยากทานเยอะแต่ว่าเป็นข้าวราดจานเดียวนะฮะก็นี่แหละเพราะว่าถ้าไปกันคนน้อยๆนะครับจะมาสั่งเยอะๆมันก็เปลืองแล้วมันก็เหลือเสียดายนะฮะแล้วจริงๆสังเกตไหมว่าพออพูดถึงว่าเพชรบุรีเนี่ยมีลิงถูกไหมฮะผมว่าลิงแต่ละที่นี่นิสัยแตกต่างกันนะเพื่อนๆเคยเคยไปแต่ละแห่งรู้สึกว่าลิงแต่ละแห่งแตกต่างไหมอย่างเมืองเพชรเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเมืองคนดุนะฮะแต่เอาจริงนี่ลิงเขาก็ดุนะเออลิงที่ข้างบนบนเขานะฮะก็ โอ้โหเกรี้ยวกราดเหมือนกันนะครับใครที่เคยขึ้นไปนะผมเคยเจอ ถือแก้วน้ำไปฮะโดนเอา เรียกว่าถูกตบเอาแก้วน้ำเอาไปกินเลยนะฮะประมาณนี้ก็มีแต่พอไปสระบุรีนะฮะลิงที่สระบุรีเออดูเขาดูสุภาพนะไม่รู้เป็นไงเหมือนกันนะผมว่ามาอยู่ข้างๆเขาก็ไม่อะไรนะฮะมายืนมองเราต้องยื่นให้เขาถึงจะเอาอะไรประมาณนะครับลพบุรีกับลิงก็นี่อีกอีกนิสัยหนึ่งนะฮะเพื่อนๆแหล่งท่องเที่ยวแต่ละคนนะครับรู้สึกไหมว่าลิงแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดนิสัยแตกต่างกันเนาะโอเคนะครับไม่มีละเล่าให้ฟังครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะฮะก็พักผ่อนกันนะครับโอเคนะไปแล้วครับดูดวงสิบสองราศีครับ ชาวราศีเมษพฤษภและราศีเมถุนนะฮะวันนี้คนราศีเมษครับกิจกรรมนะครับวันนี้เรียกว่าอยู่ไม่ติดบ้านนะฮะดาวพระจันทร์เจ้าเรือนภพพันธุนะครับโคจรอยู่ในภพมรณะนะครับหนึ่งนะครับเขาว่าอยู่ไม่ติดบ้านคืออาจจะมีเหตุให้ต้องออกไปไหนมาไหนทำอะไรอยู่ตลอดเวลาเพราะว่ามีดาวถึงสามดวงอยู่ในภพปุตตะนะครับเขาว่าปุตตะเนี่ยถ้าไม่ได้ทำงานมันหมายถึงการที่โคจรหรือว่าชีวิตตัวเองต้องเดินทางประมาณนี้นะครับหรือมีกิจกรรมอะไรที่ต้องทำทั้งวันเลยแน่ฉะนั้นวันนี้คุณจะรู้สึกได้ว่าเออแป๊บๆเวลาหมดไวจังเลยแล้วก็อยู่ดีเอาเย็นแล้วนะฮะยังไม่ได้ทำอะไรเลยอารมณ์แบบนี้เคยไหมฮะเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในวันนี้นะครับฉะนั้นแปลว่าถ้าเรามีกิจกรรมอะไรที่ต้องทำคุณรีบทำเลยนะสมมติคุณตื่นกี่โมงก็เถอะนะครับแล้วมีคุณมีภาระอะไรที่ต้องทำคุณทำเลยอย่าเอ้อระเหยเพราะว่าเดี๋ยวคุณจะไปเจอนู่นทำนี่เดินทางนั่นเอาหมดวันแล้วนะครับนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงวันนี้หนึ่งรีบทำสองนะครับ จะมีเหตุให้ต้องออกไปข้างนอกบ้านนะครับข้อสาม เรื่องของคนใกล้ตัวป่วยไข้ไม่สบายนะครับเออนี่ต้องระมัดระวัง จะเป็นคนในครอบครัวก็ได้นะฮะแล้วก็ประการต่อมาดาวประจำตัวช่วงนี้โคจรเป็นประและราชาโชคอยู่คู่กับดาวมฤตยูช่วงนี้ เป็นเรื่องของการหาเรียกว่าใช้เงินอ่าช่วงนี้นะ มีเหตุให้ต้องใช้เงินแบบรัวๆนะครับ คุณอาจจะต้องซื้อของเข้าบ้านซื้อของให้ใครซื้อของทำอะไรกับตัวเองแล้วก็คนที่เรารักนะครับหรือให้กับสัตว์เลี้ยงของเรานั่นแปลว่าวันนี้ค่าใช้จ่ายหมุนเงินหมุนติ้วติ้วติ้วเลยนะฉะนั้นใครที่จะซื้ออะไรก็ตามคุณคิดให้ละเอียดรอบคอบนะครับต้องเตือนว่าช่วงขวบเดือนนี้ค่าใช้จ่ายจะสูงเป็นพิเศษนะครับฉะนั้นคุณก็พยายามดึงเงินที่สมมุติว่าใครที่เงินเดือนออกแล้วนะฮะ พยายามดึงเงินก้อนนี้นะครับให้อยู่นานที่สุดจนกว่ามันจะเจอ เงินเดือนนะฮะในเดือนถัดไปนะประมาณนี้ครับคุณต้องดึงให้เงินของเดือนนี้กับเดือนหน้าให้มันอยู่ใกล้กันที่สุดนะครับอย่าให้หมดไวเกินนะฮะแล้วก็ประการต่อมาครับเอาจริงๆคือหมุนเงินทันแหละแต่ว่ามันจะดูจะรู้สึกว่าเออทำไมใช้จ่ายคนนี้เยอะเหลือเกินเนาะนะฮะแล้วก็ประการต่อมาเรื่องของคนที่ ความรักนะครับช่วงนี้คนที่โสดนะครับอย่างที่บอกครับเดี๋ยวผมจะพูดแบบนี้เรื่อยๆรัวๆนะฮะว่าช่วงนี้จะมีเสน่ห์เป็นพิเศษมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาในชีวิตมีโอกาสที่จะสานต่อความสัมพันธ์กับคนที่คุณคุยอยู่ด้วยนี่นะฮะให้ยาวไปอีกหรือว่าสนิทกันขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับฉะนั้นช่วงนี้ความรักมันเด่นนะฮะแล้วก็ช่วงนี้จะมีคนเข้ามาในชีวิตนะครับเราก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกหรือไม่เลือกนะครับไม่ใช่ว่าคนเข้ามาฉันต้อง คุยกับทุกคนคบกับทุกคนนะครับไม่ต้องนะฮะโลกนี้ยังมี คู่นะครับที่เขาว่างๆให้เขาจับคู่กันเองบ้างนะฮะเราไม่ต้องไปจับคู่กับทุกคนเกินไปนะฮะเดี๋ยวจะเจอคนอื่นที่เขาไม่มีคู่แล้วก็โสดกันเยอะเกินนะครับโอเคนะอืมแล้วก็ต่อมาคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะครับช่วงวันนี้นะครับข้อดีครับมีไปไหนมาไหนด้วยกันทำกิจกรรมอะไรด้วยกันแล้วก็มีความสุขนะครับเรื่องของความรักหรือว่าคุยกับคนที่คุณชอบอยู่นะฮะก็จะรู้สึกดีเป็นพิเศษครับความรักเด่นเลยแหละนะถ้าใครที่แบบอยากให้แฟนหรือว่าคนที่คุณรักทำอะไรให้ครับช่วงนี้ก็สามารถคุยได้นะฮะประมาณนี้เลยนะ โอเคเนาะต่อมาครับเรื่องของความรักดีความรักดี ต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายครับระยะนี้ที่ต้องระมัดระวังคือหนึ่งนะครับปวดหัวนะครับตัวร้อนไม่ค่อยสบายไม่สบายตัวข้อสองตื่นมาไม่ค่อยสดชื่นแจ่มใสข้อสามช่วงนี้ระวังอาหารเป็นพิษนะครับแล้วก็ท่านที่อยู่ในวัยสวนะฮะในช่วงวันนี้ปัญหาคือดวงตาหลักๆเลยนะครับดวงตาจะมีปัญหาข้อสองคือการปวดหลังคอบ่าไหล่หรือว่าข้อกระดูกหรือกล้ามเนื้อจะมีปัญหานะครับต่อมาชาวราศีพฤษภราศีวัวนะครับช่วงนี้นะครับเป็น วัวที่
จะบอกว่ามีอะไรทำเยอะนะครับบัวพเนจรช่วงนี้อาจจะต้องเดินทางไปนู่นไปนี่ไปนั่นทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรอยู่ตลอดเวลาวันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับการทำภารกิจหรือในการที่จะทำอะไรที่เราอยากทำโอกาสจะประสบความสำเร็จมี มีดวงอย่างนะครับในช่วงนี้มีเรื่องของการใช้เงินนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องเรื่องของบ้านและครอบครัวคนอาจจะซื้อของเข้าบ้านหรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับคนในครอบครัวพากันไปเที่ยวไปกินนะครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้านและครอบครัวสูงเป็นพิเศษแต่ก็มีให้หมุนให้ใช้ไม่ต้องกลัวนะและประการต่อมานะครับคนราศีพฤษภนะครับในระยะนี้ดวงใครที่ทำงานนะครับในวันนี้ก็เป็นวันที่ดีแต่ว่าต้องระมัดระวังคนจะทำให้งานมันยุ่งวุ่นวายนะครับตัวเนื้องานเนี่ยไม่ต้องกลัวเดี๋ยวก็จะแก้ปัญหาได้แต่เรื่องของคนอันเนี้ยทำให้ดูวันนี้ยุ่งวุ่นวายเพราะคนนะครับอารมณ์ยังหงุดหงิดง่ายเพราะคุณจะเจอคนมาจุดอารมณ์ให้เราเราเสมือนเป็นน้ำมันนะครับเป็นเบนซินแล้วก็จะมีคนมาจุดนะครับเอาไฟมาล่อจุ๊กๆเดี๋ยวอารมณ์ก็ขึ้นพรึบๆนะฮะฉะนั้นวันนี้ระวังอารมณ์เป็นพิเศษนะเดี๋ยวความดันขึ้นนะฮะแล้วก็ประการต่อมาเรื่องของความรักครับช่วงนี้คนที่โสดเนี่ยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะว่าอะไรเพราะว่าช่วงนี้ถ้าใครที่มีคนคุยอยู่ด้วยนะครับเขาคนนั้นนะฮะคนไหนก็ตามแหละเขาอาจจะ พูดไปเข้าหูหรือทำอะไรที่ไม่ค่อยเข้าท่านะฮะประมาณนี้ก็เลยกลายเป็นว่าช่วงนี้ก็อย่าไปซีเรียสเครียดกับคนที่คุณคุยอยู่ด้วยนะครับส่วนคนที่แบบโสดสนิทเลยนะครับช่วงวันนี้ก็ยังโสดสนิทเหมือนเดิมนะฮะ มันมีนะดวงมงคลแบบอธิษฐานจิตขอให้อย่ามีคู่เลยนะครับหรือว่าบางคนเพิ่งอกหักรักคุดอะไรมาแล้วก็อธิษฐานไม่ให้อยากมีคู่เลยลึกๆเขาก็อาจจะอยากมีแต่ว่าบางทีคำอธิษฐานมันแรงนะฮะมันก็เลยกลายเป็นว่าใครเข้ามาก็ออกไปนะครับเนี่ยจริงๆหนึ่งในราศีที่อธิษฐานแล้วแรงครับคือราศีพฤษภนะฮะอย่าไปอธิษฐานอะไรที่แบบมั่วตัวนะเดี๋ยวมันเกิดขึ้นจริงนะฮะแล้วเราก็ลืมนะฮะโอเคต่อมาครับเรื่องของสุขภาพร่างกายครับจริงๆคนที่มีคู่มีแฟนวันนี้ระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบายแล้วก็ช่วงนี้เรียกว่ามีกิจกรรมอะไรที่ไปไหนกับแฟนหรือว่าช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้นะฮะต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายครับระยะนี้ต้องระมัดระวังคือจุกเสียดแน่นท้องกรดไหลย้อนและก็ช่วงนี้มีอาการเกี่ยวข้องกับการปวดขาปวดเข่านะฮะส่วนท่านที่ในวัยสวนะครับวันนี้อาหารเป็นพิษครับปวดท้องนะครับบางคนอาจจะท้องผูกท้องเสียมีปัญหาเกี่ยวกับกรดแก๊สในกระเพาะเยอะนะครับกรดแก๊สนะฮะฉะนั้นระวังดูเมนูอาหารที่มันย่อยง่ายๆแล้วก็อย่าอย่าทานรสจัดเยอะเกินนะครับประมาณนี้ใครที่เป็น มีของแสลงอะไรที่เราทานแล้วป่วยทุกทีก็อย่าไปทานนะครับต่อมาครับชาวราศีเมถุนครับวันนี้เรื่องของกิจกรรมหน้าที่การงานวันนี้มีการเดินทางระยะสั้นอาจจะไปไหนกับครอบครัวไปไหนกับแฟนไปไหนกับคนที่รักนะครับหรือไปไหนกับเพื่อนร่วมงานแต่จะไปอะไรก็ตามก็เรียกว่าไปแล้วมีความสุขนะครับดาวประจำดวงคือดาวพุธโคจรอยู่ในภพสหชะหมายถึงเรื่องของการสังคมหรือว่ามีงานสังคมที่ต้องเดินทางหรือนัดหมายนะครับและมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ค่าใช้จ่ายช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเยอะนะฮะระวังดีๆนะวันนี้ซื้ออะไรก็ตามระวังด้วยของที่มีตำหนินะครับแล้วก็ช่วงนี้อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวควักเดี๋ยวสแกนจ่ายเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้ช่วงนี้ต้องระวังดีๆอะไรที่ยังไม่จำเป็นอย่าเพิ่งรีบซื้อนะซื้อแล้วคุณจะไปเจอของที่มันถูกกว่าเดิมนะฮะคุณซื้อวันนี้ราคา หนึ่งพัน บาทนะครับแล้วพรุ่งนี้คุณก็ไปเจอหรือว่าเดินไปอีกร้านหนึ่งเขาขายประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับแล้วแบบเดียวกันเลยคุณก็จะหงุดหงิดอารมณ์นี้เลยนะฉะนั้นผมว่า สองสาม วันนี้อย่าเพิ่งรีบซื้อของที่เป็นราคาแพงเพราะว่าเดี๋ยวคุณจะได้ของที่ที่เห็นแล้วรู้สึกว่าเออดีนะไม่ได้รีบซื้อนะครับประมาณนะเรื่องของการเงินระวังดีๆนะฮะความรักครับในช่วงนี้คนที่โสดนะฮะช่วงนี้ก็เรียกว่าเป็นช่วงที่มีเสน่ห์เป็นพิเศษนะครับช่วงนี้การคุยกับใครเขาจะชอบเรามีโอกาสที่จะสนิทกันมากกว่าเดิมแล้วกันนะครับให้รู้ว่าช่วงนี้ถ้าอยากจีบใครจีบเลยมีโอกาสจีบติดนะส่วนท่านที่ในวัยสวนะครับในช่วงนี้คือจุกเสียดแน่นท้องปวดหลังคอบ่าไหล่ร่างกายช่วงนี้รู้สึกว่ามันเหมือนกับรถนะฮะมือสองนะฮะที่มันซ่อมมาก่อนมันก็เลยแบบมีเสียงคลอกคลอกแคกแคกกระดูกกระเดี่ยวอะไรช่วงนี้นะครับฉะนั้นช่วงนี้พยายามพักผ่อนน้อยพอแล้วก็เรียกว่ากายภาพหรือว่าออกกำลังกายบ่อยๆหน่อยนะครับมันก็จะช่วยให้ร่างกายมันดีขึ้นได้นะครับโอเคต่อมาอ๋อยัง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 ไม่หมดเรื่องของ ความรักสักหน่อยนะครับในช่วงนี้ครับดวงนะฮะคนราศีเมถุนนะครับความรักนะฮะคนที่โสดนี่ต้องเตือนไว้นิดหนึ่งนะฮะคนที่โสดคือมันจะมีคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามานะครับนะฉะนั้นช่วงนี้ใครโสดนี่ระวังระแวงดีๆแล้วกันนะฮะแล้วก็คนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะครับในช่วงนี้ ต้องบอกว่า อาจจะไม่ค่อยมีเวลานะครับให้แก่กันและกันสักเท่าไหร่หรือว่าอาจจะมีเวลาไม่มากนักนะครับฉะนั้นคุณต้องใช้เวลาให้มีประสิทธิภาพกับคนในครอบครัวคุณนะบางทีคุณอาจจะต่างคนต่างนั่งโต๊ะเคยเห็นไหมฮะว่าบางโต๊ะที่แบบโอ้มากัน สี่ห้า คนต่างคนต่างอยู่หน้าจอของกันและกันนะครับกินข้าวก็ไม่คุยกันจนจบเสร็จนะครับจ่ายตังค์เสร็จไม่มีสักประโยคที่คุยกันเลยนะครับเนี่ยก็มีนะฉะนั้นอารมณ์แบบนี้อย่าให้เกิดนะครับเพราะว่าบางคนเป็นนะครับแล้วก็ช่วงนี้คนราศีเมถุนความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวรู้สึกมันห่างๆไปนิดนะครับหรือว่ามันจืดๆไปหน่อยประมาณนี้ฉะนั้นคุณต้องเป็นคนที่ริเริ่มในการเติมความสัมพันธ์นะครับจำเป็นจริงนะฮะช่วงนี้ไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดปัญหาในอนาคตได้นะฮะแล้วก็สุขภาพร่างกายครับระยะนี้ที่ต้องดูแลกรดไหลย้อนนะครับอันนี้ต้องเตือนทั้งทั้ง คนทั่วไปแล้วก็คนที่อยู่ในวัยสวครับผมห่วงเรื่องของอาหารทำให้ป่วยนะครับบางทีน้ำหนักตัวขึ้นแล้วกดไม่ลงมันก็เป็นอาหารที่ทำให้ป่วยได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับโอเคนะ มาดูบทสรุปบาร์ดีกว่านะครับเดิมที่ชาวราศีเมษครับวันนี้เสน่ห์ชาวราศีเมษเสื้อผ้าครับเน้นสีสันสว่างสดใสเข้าไว้โง่เฮงเด่นของใบหน้าวันนี้อยู่ที่ดวงตานะครับกับปากนะฮะให้เด่นเป็นพิเศษนะครับใช้ดวงตาให้เด่นๆแล้วก็บางคนอาจจะใช้ลิปสติกหรือว่าใช้หน้ากากสีมงคลก็ได้นะครับรวมถึงนะครับเรื่องของฮวงจุ้ยนะครับนะฮวงจุ้ยโชคลาภนะครับสัปดาห์นี้เลยนะครับ Clear and Clean ห้องน้ำนะครับให้โล่งให้โปร่งให้สะอาดให้สบายแล้วก็ให้ดูแบบเคลียร์ๆนิดนึงแล้วกันนะประมาณนี้นะครับโอเคนะครับแต่บางคนที่แบบ ล้างห้องน้ำแบบโอ้โหนอนได้เลยก็มีนะเออเรียกว่าไม่ชอบความไม่สะอาดนะครับราศีเมษจริงๆเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบแล้วก็เป็นคนที่สะอาดนะฮะโดยพื้นนิสัยนะแต่อาจจะมีบางคนไม่ใช่เลยแฟนหนูโคตรซกมกเลยก็มีนะครับอันนี้เป็นเมษแบบ limited นะครับเป็นเมษเฉพาะหาได้ยากหน่อยในคนราศีเมษอะไรประมาณนี้นะมันก็มีทุกราศีมีทุกแบบแหละต่อมาครับชาวราศีพฤษภครับวันนี้เสน่ห์ชาวราศีพฤษภเสื้อผ้าครับวันนี้เน้นนะครับเรียบง่ายครับวันนี้เน้นความเรียบง่ายเลยนะฮะแล้วก็โงเ่เฮงเด่นของใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ดวงตานะครับหลักๆก็คือดวงตาแล้วก็กิ่งไม้หอมนะครับรวมไปถึงเรื่องของฮวงจุ้ยโชคลาภครับสัปดาห์นี้นะฮะ clear and clean ห้องนอนนะครับวันนี้ก็สัปดาห์นี้ครับก็หาเวลานะครับปัดกวาดเช็ดถูทำให้เป็นระเบียบแล้วก็อะไรที่มัน ฝุ่นนะฮะหรือว่าของที่มันรกๆก็เอาออกไปบ้างก็ได้นะครับแล้วก็เรื่องของกิจกรรมหน้าที่การงานทำอะไรก็ตามวันนี้มีก็เรียกว่ายุ่งๆทั้งวันนะครับต้องบอกว่าอาจจะเป็นทำอะไรเกี่ยวกับคนในครอบครัวหรือว่ามีอะไรที่ต้องทำล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับคือวันนี้จะไม่ค่อยมีเวลาส่วนตัวรีบทำแล้วกันนะครับวันนี้ทำอะไรก็รีบๆทำใครทำงานวันนี้ระวังเรื่องคนนะครับจะทำให้เราแบบวุ่นวายนะฮะต่อมาครับชาวราศีเมถุนนะครับ วันนี้เสน่ห์ชาวราศีเมถุนเสื้อผ้าครับวันนี้เน้นสีเข้มๆไว้นะฮะ โงเ่เฮงเด่นของใบหน้าครับวันนี้นะครับเนี่ยเรียกว่าตำแหน่งคือปากแล้วก็ใบหน้าล้างหน้าสะอาดแล้วกันหรือบางคนก็อาจจะแต่งหน้าให้แบบออร่าแบบเด่นๆให้พุ่งๆออกมานะครับ จริงๆการแต่งหน้านี่ มันมีอะไรเยอะเนาะรายละเอียดโอ้โหคนที่แบบแต่งหน้าเก่งๆนี่เขารวยกันเลยนะเรียกว่าค่าแต่งนี่โอ้โหเพิ่งรู้กันนะโอ้โหสูงพานาดูนะฮะแต่เขาก็เรียกค่าฝีมือนะครับทำได้อย่างนั้นได้ก็ราคาก็เท่านั้นนะครับฉะนั้น คนราศีเมถุนครับช่วงนี้แต่งหน้าให้แบบออร่าแรงๆพุ่งๆหรือว่าล้างหน้าสะอาดก็ได้ฮะเรื่องต่อมาเรื่องของฮวงจุ้ยครับในช่วงสัปดาห์นี้ clear and clean นะครับห้องครัวนะฮะแล้วก็กิจกรรมครับวันนี้มีการเดินทางระยะสั้นๆมีการเข้าสังคมการใช้เงินเกี่ยวกับเรื่องต่างๆนานาเยอะเป็นพิเศษนะครับช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของการเงินแต่ว่าให้รู้ว่าช่วงนี้ออกงานบ่อยหรือมีคนมาหาเรานะครับหรือว่าอาจจะใช้โซเชียลในการพูดคุยเยอะเป็นพิเศษด้วยก็ได้ครับแต่ผมเน้นข้อหนึ่งคืออยากให้มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับคนในครอบครัวให้มันสนิทกันมากกว่าเดิมสักหน่อยหรือว่าอาจจะพาไปไหนมาไหนทำอะไรที่มีความสุขร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกันมากๆหน่อยก็จะดีเพราะว่ามันจะมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวครับในระยะเวลาก็อีกสักไม่นานนี้นะครับฉะนั้นเราก็ต้องเติมช่วงนี้แหละนะครับเรารู้ดวงเพื่อเรียกว่าป้องกันและแก้ไขให้ทันนะครับโอเคนะไปแล้วครับขอบคุณที่ติดตามมากๆนะครับท่านที่ฟังคลิปนี้ในช่วงกลางค่ำกลางคืนขอให้หลับสนิทหลับสบายแล้วก็หลับฝันดีทุกท่านนะครับส่วนท่านที่ฟังคลิปนี้ในช่วงวันถัดไปก็ขอให้ทำอะไรก็ขอให้ราบรื่นนะครับแล้วก็ใครที่คิดหวังเรื่องเงินนะฮะหรือมีกิจกรรมเกี่ยวกับการเงินขอให้สำเร็จด้วยนะครับและขอให้มีกัลยาณมิตรที่ดีรอบตัวครับเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านครับ แล้วก็ เราเจอกันนะครับนัดเจอกันที่เก่าเวลาเดิมนะฮะหรือบางคนอาจจะว่างที่เวลาไหนก็มานะครับที่ตรงนี้รอเสมอครับช่อง V Coconut ครับสวัสดีครับ